The Pianist หนังเริ่มต้นในกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ดับเบิลยู ลาดิสลอ สปิลแมน เป็นนักเปียโนชั้นนำของประเทศเขาเล่นในสถานีวิทยุในกรุงวอร์ซอ เมื่อเริ่มมีการโจมตีจากนาซี และสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้น ผู้คนในเมืองยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่โลกของสปิลแมนกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ท่ามกลางการแทรกแซงจากฝ่ายนาซีสปิลแมนเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในเมืองวอร์ซอ และชุมชนยิวที่เขาอาศัยอยู่ นาซีเริ่มทำลายล้างชุมชนยิวในวอร์ซอ โดยการปิดกั้นพื้นที่และบังคับให้พวกเขาย้ายเข้าไปในเกตโต การใช้ชีวิตของชาวยิวเริ่มยากลำบากมากขึ้น เมื่อเขามาถึงเกตโต สปิลแมนและครอบครัวของเขาก็ต้องเผชิญกับสภาพที่แย่ลงทุกวัน ในขณะที่ความรุนแรงของสงครามทวีความรุนแรงขึ้น ครอบครัวของสปิลแมนถูกย้ายไปยังค่ายกักกัน ในที่สุดสปิลแมนต้องแยกจากครอบครัวของเขา เมื่อการคุกคามของนาซีเพิ่มขึ้น เขาหนีจากค่ายกักกันไปและต้องอยู่ในเมืองโดยลำพัง เขาเผชิญกับความกลัวและการเอาตัวรอดที่ไม่มีใครช่วยเหลือ สปิลแมนต้องหลบหนีจากเจ้าหน้าที่นาซี และหาทางเอาตัวรอดในเมืองวอร์ซอที่ถูกทิ้งร้าง ท่ามกลางความอดอยากและภัยคุกคามจากทหารนาซีที่รอจับเขา สปิลแมนได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนหลายคนที่มีทั้งความกลัวและความหวังในการช่วยเขาอยู่ในความมืดมิด ในขณะที่สปิลแมนหลบซ่อนตัวจากการตามล่าของนาซี เขาได้พบกับกัปตันวิม โฮเซนเฟล ทหารนาซีที่มีความสงสารและเห็นอกเห็นใจ เขาไม่รู้ว่าสปิลแมนเป็นใคร แต่กลับตัดสินใจช่วยเขาไว้โดยการจัดหาข้าวและที่พักให้ในช่วงเวลาที่สปิลแมนใกล้จะตายจากความหิวและอาการบาดเจ็บ ทหารโฮเซนเฟลเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อชีวิตของสปิลแมนโดยเขาช่วยให้สปิลแมนซ่อนตัวในช่วงเวลาที่สงครามทวีความรุนแรงขึ้น ถึงแม้โฮเซนเฟลจะเป็นทหารนาซีแต่เขาก็รู้สึกสงสารและมองเห็นมนุษยธรรมในตัวสปิลแมน เมื่อเวลาผ่านไปสปิลแมนยังคงใช้ชีวิตต่อไปในความมืดมิด แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ หลังจากสงครามสิ้นสุดลงสปิลแมนได้รับโอกาสในการกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้ง ในตอนท้ายของหนังสปิลแมนได้กลับไปเล่นเปียโนที่สถานีวิทยุวอร์ซอ ซึ่งเป็นการแสดงที่สื่อถึงความแข็งแกร่งของจิตใจ และความมุ่งมั่นในการเอาชนะอุปสรรคทั้งหลาย หนังจบลงด้วยการที่สปิลแมนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม และการเอาตัวรอดของมนุษย์ ในขณะที่เขากลับมาพร้อมกับการแสดงดนตรีอีกครั้งในสังคมที่เริ่มฟื้นตัวจากสงคราม ทุกสิ่งที่เขาได้เผชิญกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เขากลับมายืนหยัดอีกครั้งในโลกที่แตกสลาย